ดูเด็กติดน้ำแข็ง ติดโกโก้ปั่น ถ้าตะยากแต่อย่าขัดใจ
Kecek ponok untuk makan.
ตะยาตะยา ขัดใจขัดใจไม่ได้
Tapi ngomong Miilin. ทำไมอ่ะลูก
เจ้าอารมณ์ขัดใจ เออ
พี่โยนู สุรินู
อายุ5 เดือน 2 วัน
บ้า10 วัน
อ๋อ5 เดือน 10 วัน ติดน้ำแข็งแล้ว ขัดใจร้องกรี๊ด <laughs> เอาเลย เอาเองเลย
มาได้เด้ พอลูกพอลูกเดี๋ยวมันไม่กอดมันไม่กอดไปเป็นเรียบไปเถอะ
ไปแล้วเหรอ Miilin
ท้อง มาแบบป้า มาแบบป้า แบบนั้นอย่างนู้น
อ๋อ
แบบป้าไปมา